สะท้อนแดดไหม สะท้อนแดด โทรศัพท์สุขา ที่นี่คือ นครศรีธรรมราช ถ้าสุขภาพดีๆนะเพื่อนๆโหมาอย่างงี้นะเก็บภาพได้เยอะเยอะนะ นี่นะ ไม่อยากจะลงจากรถเก็บภาพนะ เถ้าแก่ก็บอกว่าลงไป ลงไป ใจดีนะวันนี้น่ะ ลงไป ลงไป เราก็บอกว่าโอ๊ยเราก็ไม่อยากทำคลิป เราพูดหน่อยหนึ่งเราก็เหนื่อยเลยบอกอย่างงี้เนาะ400หนองคาย420ชมบรรยากาศสวยงามนะเพื่อนๆเนาะ ชมวิวสวยงาม ชมวิวข้างทางสวยงาม เดี๋ยวถ่ายช็อตนิดหนึ่ง จริงๆนะ เดินไม่ไหวแล้วนั่งอะ นั่งถ่ายแล้วเพื่อนๆ นั่งถ่ายแล้วเพื่อนๆเดินไม่ไหว เดินไม่ไหวหมดแรงละ หมดแรงแล้วเหนื่อย ยามไม่สบายนี่ไม่อยากได้อยากมีหรอกท้อแท้ ท้อแท้กับชีวิต <coughs> มันมองอะไรมันก็ไม่สดชื่นไปหมด เห็นต้นไม้สวยๆ เห็นต้นไม้เขียวขจีก็มันไม่สดชื่นไปหมดนะ เออ มันไม่สดชื่นนะ แต่มาเที่ยวมันก็ไม่มีความสุขนะเพื่อนๆ ถ้าเราเจ็บป่วยนะ ถ้าเราเจ็บป่วยเราก็ไม่มีความสุขไม่อยากมาหรอกแต่ช่วงนี้ ก็ไม่ใช่ว่าอยากมานะเพื่อนๆ แต่ในช่วงนี้เถ้าแก่แกหยุด ช่วงนี้แกหยุดแกไม่ได้ไปทำงานเป็นอาทิตย์เลย บางทีเราดูคลิปบ้านเพื่อนเราก็ไม่กล้าเปิดเสียง ลูกตาล เพื่อนๆดูสิลูกตาลดกดกนะ ลูกตาลดกดกเพื่อนๆไม่ได้เดินนะแม่ติ๊กนั่งทำคลิปแล้วเนี่ย นั่งเดินไม่ไหวแล้วเดินไม่ไหวเหนื่อย อันนี้ อ๋อ อันนี้เราต้นนี้เราเห็นนึกว่าต้นพริกไม่ทราบว่าจะคุยอะไรให้เพื่อนๆฟังนะบางที่เราออกมาเที่ยวนะ เห็นอะไรที่เขาขายอร่อยอร่อยเราก็มันเป็นอะไรที่มันไม่อร่อยหมดแหละเพื่อนๆ ดูต้นตาล ต้นตาล ต้นตาลเพื่อนๆ ต้นตาล ต้นโน้น ต้นนี้ไม่มีลูก ต้นโน้นน่ะมี ต้นโน้นน่ะมีจบคลิปแค่นี้ลาเพื่อนๆ บ๊ายบาย สวัสดีจ้า